เอาละครับสวัสดีเหล่าจอมเวททั้งหลายนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hize Channel นะครับ เอาละครับในวันนี้ผมจะมาพูดถึงกับตัวละครแลงกริสนะครับแลงกริสวอร์ดนะครับเป็นรองหัวหน้าหน่วยรุ่งอรุณสีทองเนาะ ก็จะเป็นตัวที่เข้ามาคู่กับ ยูโน่ debuff แดงเนาะ ก็ในไทม์ไลน์ข่าวที่เคยพูดถึงไปก็จะมาในวันที่ 25 มกรา นะครับก็อีกไม่นานนะครับอีกไม่นานอีกประมาณ 2-3 วันนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวจะมาอธิบายเกี่ยวกับ skill นะครับว่าเขาเป็น ใช้งานยังไงเหมาะที่จะเอาไปใช้เล่นยังไงนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูที่ skill 1นะครับ การตีปกติของเขานะครับจะเป็นการยิงกระสุนมิติออกไปนะครับการตีปกติของเขามีโอกาส 50% นะครับที่จะให้ผล buff เกจ ulti นะครับบวก1นะครับ SP Special Point เนาะจะเท่ากับ โอกาส 50-50 นะครับ 50% ก็การอัพเพิ่มก็จะมีแค่บอกเปอร์เซ็นต์ในการใช้พลังโจมตี ATK MATK เฉยๆนะครับผมก็มีโอกาส 50-50 นะครับในการโจมตีธรรมดานะครับนี่ skill ที่2นะครับ skill ที่2เนี่ยจะเป็นการ กด skill แล้วก็เลือกตัวละครในฝั่งของเรานะครับ1ตัวตัวไหนก็ได้นะครับเพื่อที่จะดูด SP นะครับมา2หน่วยให้กับตัวเองนะครับผมแล้วก็โอกาส 45% นะครับที่จะให้ผล debuff ลดการฟื้นฟูพลังชีวิตที่ได้รับนะครับกับพันธมิตรที่กำหนดนะครับเป็นเวลา1 turn นะครับก็ skill นี้นะครับสมมุติเราใส่มาร์กไปอะไรอย่างนี้เนาะเราใส่มาร์กไปเรากด skill 2นะครับกดใส่มาร์กก็จะดูดเกจ skill พิเศษของมาร์กเนี่ยมา2หน่วยนะครับแล้วก็ทำให้มาร์กเนี่ย healing จาก healer เนี่ยน้อยลง 20% นะครับผมเป็นลดการฟื้นฟูเลเวล1เนาะแล้วก็ passive ที่3เนี่ยจะเป็นการ boost ความเร็วนะครับให้กับตัวเอง 55% นะครับของแรงกริดเนาะก็คือลดเกจ ulti เพื่อน ลดการฟื้นฟูเพื่อน 20% แล้วก็เพิ่มความเร็วให้กับตัวเอง 55% นะครับผม ส่วนการอัพ skill ของเขาเนี่ยจะเป็นอัตราการเปิดใช้งานนะครับของ ลดการฟื้นฟูที่ได้รับนะครับลบ 52% นะครับก็ถ้าอัพ skill สุดเวล5เนี่ยก็จะลบ 52% นะครับลดการฟื้นฟูพลังชีวิตที่ได้รับนะครับส่วนอย่างอื่นเป็นไปได้ก็ไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้นะถ้าผมว่านะสำหรับ skill พิเศษนะครับก็จะให้ผลปิดกั้นการฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ยกับศัตรูเนี่ยเป็นเวลา2 turn นะครับเป็น skill แบบ AOE นะครับ skill หมู่แล้วก็ให้ผลเพิ่มความเสียหายชนะทางที่ทำนะครับ 20% นะครับกับพันธมิตรทั้งหมดนะครับก็ เพิ่มความเสียหายที่ชนะทางให้กับทีมนะครับทั้งหมดเลยนะครับเป็นเวลา2 turn นะครับก็ใส่ค่าสีมาก็สีไหนที่ชนะทางไปก็เพิ่มความเสียหาย 20% นะครับผมแล้วก็ให้ผล debuff นะครับลดการฟื้นฟูพลังชีวิตเลเวล3นะครับลดการฟื้นฟูเท่ากับ 40% นะครับเป็นเวลา2 turn แล้วก็ ให้ผลปิดกั้น debuff เป็นเวลา 2 turn อธิบายง่ายๆก็คือหลังจากแลงกริสเนี่ยใช้ skill นี้ไปนะครับ จะได้ debuff ลดการฟื้นฟูพลังชีวิตของฝั่งตรงข้ามเนี่ย 40%นะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตอะไรได้เลยนะครับ อีกเป็นการปิดกั้นฟื้นฟูพลังชีวิตเหมือน skill ของยามิเนาะที่แต่ว่ามันเป็น AOE นะครับ แล้วก็อยู่ได้ 2 turn นะครับ แล้วก็เพิ่มความเสียหายที่ชนะทางเนี่ยให้กับพันธมิตรเนี่ยให้กับทีมตัวเองเนี่ยทั้งทีมเลยนะครับ ซึ่งในทีมนั้นเนี่ยเราจะใส่สีอะไรมาไม่รู้นะครับ ก็จะเพิ่มความเสียหายชนะทางของมันไปของมันเองแล้วครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นการปิดกั้น debuff ไม่ติด debuff อะไรเลยนะครับ2 turn ในระหว่างที่แลงกิสเนี่ยใช้ ulti นะครับ skill ประสานนะครับโจมตีพร้อมล้าง barrier ออกจากศัตรูนะครับ ก็เป็นการล้าง barrier passive การอัพ LR นะครับ เมื่อมีพลังชีวิตต่ำกว่า 30%จะให้ผลอมตะเป็นเวลา1 turn นะครับ เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวต่อ 1 การต่อสู้นะครับ ก็ passive LR เนี่ยจะเหมือนลิฮิโตะนะครับลิสคุงนะครับ กลุ่มหัวหน้ากลุ่มเนตมานเนาะจะเหมือนลิสเหมือนเฟโกเลออนแดงอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วน passive การอัพขึ้น 2 ดาวนะครับ เมื่อเริ่ม turn มาเนี่ยจะได้ SP บวก 2 ทันทีนะครับ passive 2 ดาว เดี๋ยวจะลองเข้าไปให้ดู skill มันสักนิดหนึ่งนะครับ <coughs> ตีปกติเนี่ยโอกาส 50-50 นะที่จะ boost เนี่ย boost แต้ม SP 50-50 หรือ 45% 45%นะอ๋อ50 โอเค 50-50 อ่ะพอเป็นulti เนี่ย พอใช้ไปเนี่ยมันจะทำการตัดเลือดทั้งตีเลยนะครับ ก็จะมีลดการฟื้นฟู 40%แล้วก็ไม่สามารถฟื้นฟูได้ในช่วงที่มีเอฟเฟกต์นี้นะครับ 2 turn ในระหว่างนั้นก็ skill 2มันก็จะเป็นการดูดลด HP ของคนอื่น อันนี้มันดูดไม่ได้เนาะมีคนเดียวเนาะก็จะลดเกรด ulti ของตัวเอง เพื่อมาเพิ่มลดเกรด ulti ของคนที่เราดูดเนี่ยเพิ่มมาเพิ่มให้ตัวเองนะครับดูดจากคนนู้นมา 2 เพิ่มให้ตัวเอง 2 อะไรเนี่ยครับก็จะเป็นตัวที่สามารถเล่น ulti เนี่ยได้ค่อนข้างบ่อย แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือเพื่อนในทีมเนี่ยจะไม่ได้เล่น ulti นะครับ เพราะฉะนั้น comp ที่ควรจะจัดไปเนี่ยเล่นกับมันเนี่ย ก็ควรเอาเป็นตัวที่ไม่ค่อยได้ใช้ ulti นะครับอาจจะเป็นมาสก็ได้แบ็กแอตตาก็ได้แต่ถามว่ามันมีตัวที่ดีกว่านะครับ ถ้าจะเล่นกับแบ็กแอตตาคือมันหาตัวเล่นเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ แต่ถามว่าโดยรวมเนี่ย skill มันเนี่ย ก็ค่อนข้างดีกับค่อนข้างดีมันกึ่งกึ่ง support แต่ว่า skill ulti มันเนี่ยแรงมากนะครับ skill ulti มันค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็จูเลียสเนี่ยไม่ค่อยชอบขี้หน้าไอ้หมอนี่เท่าไหร่นะครับ <laughs> เพราะว่าไอ้หมอนี่นี่ เวลาจูเลียสมันโดน skill เนี่ยมันแพ้ทางสีเนาะแล้วมันบวก การแพ้ทางเนี่ย 20% นะครับ คือแล้วถ้าปั้นตัวมันสุดเนี่ยคือไอ้จูเลียสเนี่ยโคตรเกลียดขี้หน้ามันเลยนะครับเพราะว่า มันฮิวไม่ได้ไม่พอนะครับ แล้วคือแบบสีแม่งแพ้ทางอ่ะแล้วคือพอหมด debuff ตัด heal ปุ๊บไอ้เฮียแม่ง ulti ลงหัวกูมาอีกแล้วอะไรเงี้ยคือแบบจูเลียสมันไม่ได้ฮิวนะครับนอกจากจะหาตัวมาปิดไอ้แรงกิสเนี่ยก่อนนะครับถ้าเจอจูในผมพูดถึงเนี่ยในกรณีที่ปั้นสุดนะครับคือตัวมันค่อนข้างเล่นกับทีมค่อนข้างลำบากนะครับต้องหาตัวที่เป็นตัวฟรีตัวหนึ่งเพื่อที่จะให้มันเนี่ยดูดเกรด ulti มาเพื่อใช้เรื่อยๆนะครับก็จะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งในทีมนะครับเป็นตัวฟรีที่จะ ยอมเสียสละจะไม่ใช้ skill พิเศษนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการ์ด skill กันนะครับตอนพูดของ ยูโน่เนี่ยผมไม่ได้เปิดให้ดูนะครับนะรอบนี้พูดถึงแรงกริดเดี๋ยวจะเปิดการ์ด skill ให้ดูนะครับการ์ด skill ของแรงกริดนะครับผมก็ โอเคถ้าอัพการ์ด skill เนี่ย stat เริ่มต้นนะครับเมื่อโจมตีศัตรูที่ได้รับผลปิดกั้น การฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ยจะเป็นการโจมตีพร้อม buff นะครับเพิ่มความเสียหายที่ชนะทางอีก 20% นะครับไม่เปิดใช้งานนะครับหากเป็นจอมเวทคู่หูทำการโจมตีประสานนะครับก็ถ้าจะเอายืนคู่กับใครแล้วมีคน โจมตีประสานกับแรงกิสนะครับ passive นี้จะไม่ทำงานนะครับจะทำงานเฉพาะกับตัวแรงกิสคนเดียวนะครับซึ่งถามว่าดีไหมการ์ด skill มันก็ค่อนข้างใช้ได้กับตัวมันเองนะครับแต่ที่มันดีก็คือนี่ครับมันมีโจมตีพร้อม buff นะครับ ยิ่งเรามี buff เพิ่มความเสียหาย buff damage buff นู่นนี่นั่นเยอะเนี่ยมันโจมตีสีที่ชนะทางเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับคือแรงมากมากๆอ่ะมากๆเอาจริง <laughs> แต่มันเป็นตัวที่เล่นค่อนข้างยากนะครับถามว่ามันเก่งไหมส่วนตัวผมว่ามันค่อนข้างเก่งนะครับแต่แค่ว่ามันเล่นยากหาตัวเล่นกับมันยากแค่นั้นแหละ ตัวมันเนี่ยไม่ได้แย่เท่าไหร่แต่ถามว่ามันมีตัวที่ดีกว่าไหมใช่มีตัวที่ดีกว่านั่นก็คือฟ้าหน้าเขียวนะครับแล้วซึ่งเอามาเล่นทีมเขียวเนี่ยก็ไอ้แรงคิดเนี่ยก็น่าจะตกกระป๋องไปแต่สำหรับคนที่ชอบนะครับสามารถสุ่มได้ครับสามารถสุ่มได้ผมว่ามันเอามาสู้กับจูเลียสได้นะเพราะสมมติมาสู้กับจูเลียสได้ถ้าในกรณีที่ปั้นดีๆหน่อยนะครับ ก็จูเลียสมันก็ยังตึงอยู่ top tier เลยนะครับใน PVP ส่วนไอหมอนี่ก็น่าจะมีการ์ด skill up เยอะๆปั้นเยอะๆปั้นสุดหน่อยแม่งจูเลียสก็ล่วงผมบอกเลยพอผมไปเล่นในเซิร์ฟ JP เนี่ยผมค่อนข้างเกลียดขี้หน้ามันนะตอนแม่งเจอมันเนี่ยเจอคนปั้นดีๆหน่อยการ์ดดีๆการ์ดเบลเยอะหน่อยตัวดาวเยอะหน่อยนะจูเลียสก็แบบโอ้โหไอ้ส้นตีนอะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็เล่นให้สนุกนะครับเล่นเกมอย่าให้เกมเล่นเรานะครับผมสำหรับคนที่ชอบแรงกริดก็รอติดตามตู้กาชาในวันที่ 25 เลยนะครับผม สำหรับ skill passive อะไรต่างๆก็จะมามีประมาณนี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ชอบ ไม่ชอบก็กดให้เหมือนเดิมนะครับ <laughs> ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องเล็กๆนี้ไปด้วยกันนะครับผมตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันเหล่าจอมเวททั้งหลายบ๊ายบาย
一撃で終わらせてやる。